เย้สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กันที่ช่อง Babe Part นะคะ ซึ่ง part วันนี้นะคะเบฟก็จะมาทำ reaction อีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นเพลงล่าสุดเป็นเพลงโซโล่นะคะของพี่มาร์คต้วนนะคะ from GOT7 นะคะ ก็คือพี่เขานะคะหลังจากที่ comeback ของ GOT7 เสร็จปุ๊บ แล้วก็มีของยองแจปุ๊บ แล้วก็มาต่อพี่มาร์คเลยนะคะ แล้วก็พี่มาร์คเนี่ยเพิ่งมี meet ที่ไทยไปนะ ทุกคนประมาณ 2-3 วันเลยอะใช่ปะเบบแบบ oh my god กดไม่ทันนะ อยากไปแต่เบบไม่พลาดที่จะสั่งนะคะ เป็น merchandise นะคะ เป็นสินค้าจากของ meet ของพี่มาร์คนะคะ แต่ยังไม่มาทุกคนแบบ เสียใจอยากให้มาอยากใช้ใน MV นี้นะคะ reaction นี้นะคะ แต่แบบไม่ทันจริงๆไว้แบบว่าอันหน้าละกันเนาะทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็เรานะคะ อันเนี้ยจำเป็นเหมือนแบบขอร้องได้ปะแบบอย่าพี่มาร์คอย่าทำเศร้ามากได้ปะเอาดีๆ แบบอยากให้พี่มาร์คแบบสดใสบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเออแล้วเพลงเนี้ยก็คือแบบเป็นเพลงที่มีชื่อว่า I miss you so much นะคะ ก็เป็นชื่อย่อว่า IMYSM นะคะ หรือย่อมาจาก I miss you so much นะคะ ก็เราจะไปทำการดูนะคะ แล้วก็ reaction นะคะสำหรับเพลงโซโล่เดี่ยวนะคะ ของพี่มาร์คต้วนเพลงล่าสุดกันเลยนะคะ โอเคค่ะ let's see ว้าวอันนี้เป็น feel acoustic เหรอโอ้ย เป็นแบบ feel memory MV มาก
So different when you're gone and I don't wanna be alone
เนี่ย alone อีกแก
much. Wherever you are, I miss
แต่เสียงต้องให้พี่แกจริง
you so much.
I miss you so much อันนี้เขาน่าจะเอาไปเปิดตัวใน meet แหละ
We used to waste time.
อ่ะฮะ เราเคยแบบเสียเวลา ที่เราแบบจะได้อยู่ด้วยกันอะ
I could rewind back.
เออฉันอยากแบบกลับไปแล้วจะทำมันอีกครั้งอันนี้เป็นการแปลแล้วนะ
From the heart, 'cause it hurts to lose. Sleeping the day and the night I search for you. Looking all over
I also miss so much พี่มาร์ค
No, I never knew that I would get this low. I guess I should've loved you more. I'm
So different when you go alone.
Don't wanna be alone
So much.
Wherever you are,
I miss you.
I miss you so much. I'm so different when you're gone and I
Don't wanna be alone
too much. Wherever you are, I miss you. I miss
Where you are, where you are, I miss you. นั่นสิ ตอนนี้พี่มาร์คน่าจะ go back to อเมริกาแล้วหรือเปล่า
Can't let myself think of nobody other.
อืม ใช่เปล่า
Scared when I'm alone,
Hiding under the cover.
Now I cry from my eyes 'cause it hurts.
เนี่ย cry อีกแล้ว I don't want you to cry นะ
Day I search for you.
อืม
Looking all over for you.
No, I never knew that I would get this low. I guess I should've loved you more. I'm so different when you're gone and I
Don't
don't wanna be alone.
wanna be alone, it's too much.
It's too much. Wherever you are, I miss you. I miss you so much. I'm so different when you're gone and I
Don't
don't wanna be alone.
wanna be alone, it's too
It's too much.
much.
Wherever you are, I miss you.
Look I miss you I miss you
I miss you so much.
น่ารักอ่ะ ผมมักคือกับ <laughs> เราเรียนหนึ่งโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะกับการดูนะคะ เป็น MV นะคะของเพลงนี้ อันนี้ก็แบบไม่ก็กึ่งกึ่ง MV ป้ามันก็เหมือนเป็นการแบบrecord from concert from meeting อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เอามานี่เหมือนแบบเป็นการเขาไปร้องเปิดอะไรเงี้ยแบบเปิดตัวของเพลงนี้อะไรอย่างงี้นะทุกคนเหมือนน่าจะเป็น feel เพลงแบบขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบอกรักอากาเซ่บอกรักแฟนคลับของพี่มาร์กนะคะแบบว่า I miss you so much อะไรอย่างเงี้ยก็ดีคือแบบอ้าวพี่แก่คืออยู่ใน rap line ถูกไหมแต่แบบมาร้องรัวๆเลยนะคะคือเสียงดีมากเสียงคือแบบ ฟังแล้วเคลิ้มมากเลยอ่ะฟังแล้วแบบเฮ้ยพี่แกร้องดีนะเอาดีๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพลงแต่เพลงพี่แกจะสไตล์แบบ ชิลๆแต่ไม่อยากให้ sad เลยอ่ะเมื่อไหร่พี่มาร์กจะแบบ เฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยบ้างอ่ะ ก็ยังไงดีอ่ะก็ ต้องบอกว่ารออยู่นะคะ merchandise นะคะของพี่มาร์คนะ <laughs> โอเคค่ะก็ดีมากค่ะเพลงนี้นะคะก็ พี่เขา miss เราอะนะคะทุกคนโอเคค่ะยังไงเราก็ support พี่มาร์คตลอดไปอยู่แล้วเนาะ support GOT7 นะคะแบบ keep วง keep เดี่ยว keep อะไร keep ให้หมดนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับการมา reaction นะคะเพลง I miss you so much ของ Mark Tuan นะคะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็บ๊ายบายนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเบบพายไปด้วยนะทุกคนมีอะไรก็พูดคุยใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ